จ้ะพี่น้องวันนี้นิกก็พามาอยู่ลอนดอนแพดลิงตันสถานีรถไฟลอนดอนแพดลิงตันนะคะ พามาเที่ยวลอนดอนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่แพ็กลิงตันเนาะจ้ะเนาะสถานีรถไฟ แล้วก็นั่งอยู่ในสถานีรถเอ่อรถไฟใต้ดินนะจ๊ะพี่น้องจะไป Piccadilly Station เนาะจ้ะเนาะจ้ะพี่น้องตอนนี้เราก็อยู่ Piccadilly นะคะ เอาวิวสวยๆมาให้พี่น้องเบิ่งจ้า เดี๋ยวเราจะเดินไปไชน่าทาวน์กันเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง คนก็หลายหลายจักสิถ่ายวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งตำใดเนาะจ้ะเนาะจ้ะพี่น้องตอนนี้นิกก็อยู่ไชน่าทาวน์ในลอนดอนเนาะจ้ะเนาะจะพาไปย่างเที่ยวชมว่ามีหยังขายมีหยังกินแน่เนาะจ้ะเนาะมาจ้ะมาเดินเที่ยวไชน่าทาวน์ในลอนดอนกันเนาะจ้ะเนาะมันเช้าอยู่จ้ะพี่น้องก็บ่มีคนบ่ค่อยคนบ่หลายปานใดจ้ะเห็นไหมคะ แล้วเราก็จะไปทางนี้กันจ้า To go this way or we go in the main one better ตอนนี้มันก็เช้าอยู่เนาะจ้ะรถก็หลายรถมาส่งของวางของพี่น้องนี่มันก็จะเป็นตอนเช้าอยู่จ้ะกะเขาเจ้าก็มาลงของเตรียมถ้าเปิดร้านอาหารอาหารก็บ่ทันได้เปิดจ้ะพี่น้องจะพาย่างไปให้มันทะลุอีกมุมหนึ่งเนาะจ้ะเนาะจ้ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ใจกลางของลอนดอนเลยเด้อจ้ะเด้อตรงนี้ก็จะเป็น popular ที่สุดแหละจ้ะคนก็หลายนี่นิกก็นั่งอยู่ในร้านอาหารไทยในลอนดอนนะคะ สวยมากค่ะร้าน starter วันนี้นะคะ starter สำหรับสองคน จ้านี่ก็จะเป็นอาหารกลางวันของเรานะคะ วันนี้พาพี่น้องมากินอาหารกลางวันในลอนดอนจ้ะร้านอาหารไทยสแควร์นะคะ อันนี้เป็นผัด scallop แล้วก็กุ้ง เขียวหวานไก่ แล้วก็ผัดผักค่ะ มาจ้ะมากินข้าวกันจ้า จ้ะพี่น้องตอนนี้เฮาก็อยู่ โอ้ย ภาษาอังกฤษข่อยก็มาเว้ายากแท้เนาะพูดให้แม่สิ
Trafalgar Square.
Trafalgar Square <laughs> ชมวิว ชมวิว พี่น้อง ชมวิว <laughs> จ้ะพี่น้องที่มองเห็นอยู่ทางนู้นนะคะ ก็เป็น โอ้ย คนก็มาหลายแต่เป็น National Gallery เนาะจ้ะเนาะนู้นพี่น้องเลี้ยวไปทางพุ่นจะเป็นบิ๊กเบนลูกข่อยว่าบิ๊กเบนนาฬิกาใหญ่กระมองรัฐมนตรี กระทรวงรัฐมนตรีใช่ไหมตอนนี้เราก็เดินอยู่ข้างหลังลอนดอนอายเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวจะพาเดินไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างหลังของลอนดอนอายนะจ๊ะเนาะ อันนี้คือนิกไม่ได้นั่งรถทัวร์อ่าบัสพาเที่ยวก็คือนิกใช้การขึ้นลงรถไฟใต้ดินกับลูกสาวเนาะจ๊ะเนาะก็คืออยากไปไสก็ไปก็ตามที่เราต้องการนะจ๊ะพี่น้อง ก็เดิน เราจะไปมันมีที่นั่งเล่นด้วย แต่วันนี้คงไม่ได้พาขึ้นนะคะ คนหลายค่ะแกพี่น้องนี่จ้ะถ่ายให้เบิ่งทางโน้นก็จะเป็นเอ่อบิ๊กเบนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวจะพายางไปพุ่นละจ้ะมันก็ดูเหมือนมันอยู่กับที่แต่ว่าบ่แม่นเด้อพี่น้องมันไหลขึ้นไปเรื่อยๆเด้อจ้ะจ้ะพี่น้องที่เขาเหลียวเห็นอยู่นั่นก็เป็นนั่น อ่า บ้านเฮากับทำเนียบรัฐบาลบ่จ้า บิ๊กเบน บิ๊กเบนที่ทุกคนรู้จักนะคะ แล้วก็ ก็เป็นมีท่าเรือด้วย เมื่อก่อน ตรงนู้นที่รูปหน้าปกนิกที่นิกนั่ง แล้วก็มีสัญลักษณ์ลอนดอนไอก็เป็นเรือสำราญพาทานข้าวนะจ๊ะเนาะ นิกก็เคยมานั่งเรือตรงนั้นน่ะ กินข้าวกับลูกๆนะจ๊ะ ก็ไม่แพงนะพี่น้อง บุ๊กมาเป็นหัวไม่แพงจ้ะ หนึ่งชั่วโมง กินข้าวนะจ๊ะเนาะในริเวอร์เทมนะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะพาไปเที่ยวต่อนะจ๊ะเนาะ จะพี่น้อง ตรงนู้นก็จะเป็นทำเนียบทำเนียบรัฐบาลนะจ๊ะเนาะ อันเห็นชัดบ่เนาะจ้ะ บิ๊กเบนนั่นแหละพี่น้อง มาทางนี้ก็เป็น ริเวอร์เทมนะจ๊ะ เรือตรงนั้นนะพี่น้องจะเป็นเรือสำหรับทานข้าวนะคะ บุ๊กมาเป็นหัวไม่แพงค่ะ นี่เคยมากินแล้วกับลูก ที่มีรูปอยู่ปกกันละจ้ะ อยู่ปกช่องเฮาละจ้ะ ก็พามองมาทางนี้ คนหลายพี่น้องเอ้ย จักสิถ่ายไปทางใด แต่นิกบ่ได้พาขึ้นเด้อค่ะพี่น้อง มันบ่มีเวลาจ้ะ ถ้าจะมาเที่ยวลอนดอนนี่ต้องมาเป็นอาทิตย์จังสิได้สำรวจจังสิได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างนะจ๊ะ มื้อนี้ก็พามาแล่นสุยซื่อๆนะจ๊ะเนาะ ไปจ้ะ เราไปกันต่อค่ะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ยืนอยู่บนสะพานที่เราจะเดินข้ามแม่น้ำนะจ๊ะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งทางนู้นก็จะเป็นบิ๊กเบน อันกล้องกะบังค่ะ เพราะว่าย่านมันถือคนไหมพี่น้อง เห็นบ่จ้ะพี่น้อง